สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปวิดีโอนะครับเกี่ยวกับอาการผิดปกติของเครื่องซักผ้า Electrolux นะฮะรุ่น EWF14023 นะครับคือก่อนหน้านี้เครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะฮะมันมีอาการขึ้นโค้ด E10 มันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับขึ้นว่า E10 ไอ้ E10 เนี่ยอาการปกติของมันก็คืออาการน้ำไม่เข้าเครื่องนะครับแต่ในเคสของผมเนี่ยมันมีอาการน้ำเข้าเครื่องปกติครับเพียงแต่น้ำมันไม่ตัด นะครับมันก็จะเข้าของมันอยู่อย่างนั้นแหละจนมันแทบจะเต็มถังอะนะครับ โอเคเราก็เลยมาลองเปิดเช็คดูซึ่งผมก็ต้องขอบคุณ ช่องจาก YouTube ด้วยเช่นกันนะครับที่เป็น guideline ทำให้ผมเช็คแล้วก็แก้ไขอาการตรงนี้ได้นะครับถ้าในกรณีเครื่องของเรานะครับรุ่นนี้นะครับเปิดซักผ้าปกติแล้วมันขึ้นอาการ E10 ก็คือ E10 เนี่ยนะครับแล้วเครื่องมันยังคงมีน้ำอยู่ในเครื่อง นะครับน้ำยังคงเข้าเครื่องได้ปกตินะครับให้เปิดฝาครอบเครื่องนะครับเปิดฝาครอบเครื่องออกมาเลยนะครับมันจะมีสกรูอยู่2ตัวด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมจะย้ายกล้องมาเนาะ สักครู่ มันจะมีสกรูยึดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมชี้นิ้วนะครับจะมีสกรูยึดอยู่ตรงนี้นะครับ2ตัว นะครับ พอเราถอดสกรูตัวนี้ออกเรียบร้อยแล้วเราก็ ดันฝาครอบด้านบนเนี่ยไปข้างหลังนะครับมันก็จะยกออกขึ้นมาได้นะครับและหลังจากนั้นนะครับให้มาดูที่ สวิตช์ตัวนี้ นะครับไอ้เจ้าสวิตช์ตัวนี้เนี่ยมันจะมีท่อสีดำๆอยู่ตรงนี้ นี่คือท่อสีดำๆที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับ เช็คดูว่าไอ้ท่อตัวเนี้ยมันหลุดออกมาไหม นะครับถ้าท่อสีดำตัวนี้มันหลุดออกมานะครับเราก็แค่เอาท่อสีดำตัวเนี้ยใส่กลับเข้าไป ที่ใต้สวิตช์ตัวนี้มันจะเป็นท่อน้ำนะครับแต่ก่อนใส่เนี่ยนะครับให้เช็คดูก่อนว่าไอ้ท่อสีดำตัวเนี้ยมันตันไหมนะครับโดยการที่เราใช้ลมจากปากเราเนี่ยเป่าลงไปที่ท่อนะครับเพราะบางทีเนี่ยสายมันไม่หลุดแต่ถ้าท่อมันตันมันก็จะทำงานไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น ในกรณีตัวนี้ถ้าเราเปิดมาแล้วเนี่ยท่อมันไม่หลุดให้เราดึงท่อตัวนี้ออกมาแล้วเป่า นะครับเป่าให้ท่อตัวนี้ลมมันผ่านลงไปได้นั่นแสดงว่ามันได้ทำความสะอาด ท่อแรงดัน เซ็นเซอร์ระดับน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราเป่าแล้วลมมันผ่านไปได้ก็โอเคแสดงว่าท่อมันไม่เกิดการอุดตันละนะครับ เราก็เอาท่อตัวนี้มาสวมเข้าไปที่ใต้ เซ็นเซอร์ตัวเนี้ยใต้เจ้าสวิตช์ตัวเนี้ยนะครับพอใส่กลับเข้าไปปุ๊บนะครับแล้วก็มาลองเปิดเครื่องดู นะครับมันก็จะสามารถทำงานได้ปกตินะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมเปิดฟังก์ชันนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังทำงานไม่ได้นะครับฟังก์ชันไหนก็ตาม ที่เป็นฟังก์ชันในการซักเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะทำงานได้นะครับพอใส่น้ำไปสักพักหนึ่งมันก็จะขึ้นเป็น E10 ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขเบื้องต้นเลยนะครับถ้าน้ำเข้าเครื่องนะครับเปิดมาแล้วท่อสีดำตัวนี้หลุดนะครับเป่าลมเช็คดูว่ามันตันไหมนะครับถ้ามันหลุดเป่าลมเหมือนกับว่าเป็นการทำความสะอาดท่อนั่นแหละนะครับแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใหม่นะครับแต่ถ้าในกรณีมันไม่หลุดนะครับมันก็อาจจะตันเราก็แค่ดึงมันออกมาแล้วก็เป่านะครับเป่าลมให้ท่อมันทะลุทะลวงออกไปให้ได้นะครับให้ลมมันโฟลว์ไปให้ได้เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยเครื่องซักผ้าเราก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนดังเดิมครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการ ทำคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ